สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับเรื่องแปลกๆกับดีเจนกแสกแควกแควกมาแล้วครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่อย่าลืมกดแชร์แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ตอนนี้ขอเสนอเรื่อง รถมือสองสยองขวัญ ด้วยภาวะเศรษฐกิจในช่วงกลางปี 2562 เริ่มตกต่ำส่งผลต่อการทำงานและก็การทำมาหากินของผู้คนค่อนข้างมาก คนทำงานประจำหลายๆคนโดนให้ออกงานมีน้อยแต่ว่าคนต้องการหางานทำมีเยอะก็เลยต้องแข่งขันกันสูงคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนเช่นน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่ก็มีโอกาสหางานได้ยากมากขึ้น หรือว่าคนที่ตกงานในช่วงที่มีอายุมากแล้ว 45 ปีขึ้นไปยิ่งหางานใหม่ลำบากหนักเข้าไปอีก บางคนก็ไม่อยากจะเป็นลูกจ้างใครอีกแล้วเลยหันมาทำธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองช่วงปีแรกๆก็พอจะไปได้ดีแต่พอมาถึงช่วงตั้งแต่กลางปี 2562 เป็นต้นมาก็เริ่มลำบากเพราะผู้คนแม้จะไม่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับงานในตอนนั้นแต่ก็ต้องรัดเข็มขัดเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคแห่งข้อมูลข่าวสารเมื่อได้ทราบข่าวว่าเศรษฐกิจไม่ดีและไม่รู้ว่าการตกงานมันจะเกิดขึ้นกับตัวเองในอนาคตอันใกล้นี้ไหมดังนั้นการซื้อข้าวของต่างๆจึงต้องซื้อเฉพาะสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเท่านั้นพอเข้าสู่ช่วงต้นปี 2563 โรคโควิด -19 ซึ่งมีจุดกำเนิดที่เมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นเมืองเอกของมณฑลหูเป่ยประเทศจีนเข้ามากับนักท่องเที่ยวชาวจีนทำให้เกิดการระบาดขึ้นในประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่2ของโลกต่อจากจีนทำให้รัฐบาลต้องออกพรก.ฉุกเฉินขอความร่วมมือไม่ให้ผู้คนออกจากบ้านกลายเป็นกระแส work from home ร้านค้าร้านอาหารก็ต้องหยุดเพราะว่าไม่ให้คนไปนั่งทานอาหารร่วมกันได้ ห้างใหญ่ๆก็ต้องปิดให้บริการเพราะจะเป็นแหล่งกระจายของเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 รถราตามท้องถนนใหญ่ๆยังเงียบกริบแล้วอย่างนี้กิจการต่างๆที่มีสายป่านไม่ยาวพอเช่นธุรกิจประเภท SME หรือว่ากิจการขนาดเล็กจะอยู่ได้อย่างไรนี่จึงเป็นสาเหตุให้คนไทยมีการฆ่าตัวตายกันมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฆ่าตัวตายในยุคหลังๆมานี้เป็นรูปแบบการฆ่าตัวตายแบบแปลกๆที่ทำเลียนแบบต่อๆกันมาจากไหนก็ไม่ทราบได้นั่นก็คือการฆ่าตัวตายแบบรมควันตัวเองในรถโดยการขับรถไปจอดในที่เปลี่ยวๆแล้วก็ปิดล็อกประตูจุดไฟเตาถ่านอยู่ในรถไม่นานคนเราก็ต้องขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในที่สุด สาเหตุที่ทำให้คนเสียชีวิตนั้นแพทย์ได้กล่าวว่าเกิดจากการขาดอากาศเพราะเมื่อเกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์จากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปจับกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงได้ดีกว่าออกซิเจนทำให้เลือดไม่สามารถหล่อเลี้ยงร่างกายได้ตามปกติผู้ที่สูดดมควันพิษนี้เข้าไปจะมีอาการปวดศีรษะอ่อนเพลียคลื่นไส้สับสนอาเจียนหายใจลำบากหน้ามืดหมดสติและเสียชีวิตอย่างทรมาน เมื่อเกิดปัญหาในชีวิตจึงอยากจะฝากทุกๆคนนะครับทุกปัญหามีทางออกค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขเพราะจริงๆแล้วคนเราเกิดมาตัวเปล่าซึ่งเมื่อเกิดปัญหาอาจจะต้องสูญสิ้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปก็ช่างมันเถอะครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ยังไงยังไงก็ยังจะมีทางแก้ไขแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้ในทางพุทธศาสนาแล้วการฆ่าตัวตายถือว่าเป็นบาปมหันต์จะต้องไปชดใช้กรรมนี้อีกหลายร้อยภพชาติ คุณสุชาตินะครับผู้ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังได้บอกว่าคุณสุชาติกำลังค้นหารถยนต์มือสองจากเว็บไซต์ต่างๆที่ง่ายแล้วก็สะดวกสบายเจอรถคันที่ใช่แล้วก็ค่อยแวะไปดูสภาพมันโอเคตามที่ต้องการไหมและราคาพอรับได้หรือเปล่าอันที่จริงคุณสุชาติก็อยากได้รถมือหนึ่งนั่นแหละแต่ต้องใช้เงินดาวน์ที่เยอะพอสมควรผ่อนส่งในแต่ละเดือนก็หนักมากๆซึ่งก็ต้องพูดตามความจริงแหละว่าคุณสุชาติไม่ได้มีเงินเก็บเยอะแยะอะไรขนาดนั้น ในชีวิตก็ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นที่ต้องจ่ายอยู่มากมายหลายอย่าง คุณสุชาติไปที่เต็นท์รถมือสองตามที่ได้ดูข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ได้ค้นหามาก่อนหน้านี้ คุณสุชาติชอบรถเก๋งรุ่นกลางของยี่ห้อยอดนิยมของคนไทยเพราะคิดไว้แล้วว่าหากเป็นรถมือสองอะไหล่ก็ต้องหาได้ง่ายช่างมีความชำนาญสามารถซ่อมได้ เลือกรถคันนี้ดีที่สุดเลยครับพี่เพราะว่าเป็นรถที่มีสภาพดีมากๆเจ้าของเดิมเขาอยู่ในซอยข้างเต็นท์รถเรานี่เองครับเขาเอามาฝากเฮียเจ้าของเต็นท์ขายดูนี่ครับพี่ดูประวัติรถคันนี้เขาเอาเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการโดยตลอดเลยนะครับ พนักงานขายเปิดประตูรถฝั่งซ้ายแล้วก็เปิดเก๊ะเก็บของตรงคอนโซลฝั่งซ้ายมือออกแล้วก็หยิบเอาเอกสารประวัติการเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการออกมาส่งให้คุณสุชาติดู เนาะเขาเอาเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์มาโดยตลอดจริงๆด้วยรถอายุ4ปีกว่าไม่เคยชนหนักมาก่อน เจ้าของเดิมดูตามชื่อในเอกสารเป็นผู้หญิงนี่ดูแลเอาใจใส่รถดีมากแล้วราคาล่ะน้องลดได้กว่านี้ไหมครับคุณสุชาติต่อรองราคาเยอะมากจนพนักงานทำสีหน้าแปลกๆโดยในใจคิดว่าได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้นะครับพี่พี่จะเอาจริงไหมครับหากพี่เอาจริงนี่ผมจะไปขอเฮียเจ้าของเต็นท์เป็นพิเศษให้นะครับ หากกล้าลดให้ตามที่พี่ขอนะพี่เอาแน่นอนครับเมื่อพนักงานขายนำราคาที่คุณสุชาติขอลดไปคุยกับเจ้าของเต็นท์รถ ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าของเต็นท์รถให้ตามที่คุณสุชาติขอ ซึ่งอันที่จริงคุณสุชาติก็ต่อรองราคาไปอย่างนั้นแหละเพราะยังสองจิตสองใจกับภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลยหากตกงานขึ้นมาล่ะรถก็คงถูกยึดเป็นแน่แต่ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าของเต็นท์จะกล้าลดให้เยอะขนาดนี้ เมื่อเป็นรุ่นที่ถูกใจสภาพดีเยี่ยมแถมราคายังลดให้แบบนี้เป็นไงเป็นกันเรื่องเศรษฐกิจค่อยว่ากันทีหลังตกลงคุณสุชาติก็ทำสัญญากับเต็นท์รถทันที5 วันต่อมาคุณสุชาติก็ได้รับรถคันนั้นมาเป็นเจ้าของขับรถออกจากเต็นท์รถตรงไปที่ศูนย์บริการเพื่อเปลี่ยนของเหลวทุกอย่างตามคำแนะนำในเว็บไซต์ของเหลวที่ว่าเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันเบรกเป็นต้น และให้ศูนย์บริการช่วยตรวจเช็คทุกจุดว่ารถคันนี้มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนอีกไหม พอเสร็จเจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการก็เรียกให้ไปชำระค่าใช้จ่าย ทั้งหมด 5,200 บาทรวมแวตแล้วนะครับพี่ พี่ครับดูแฟนพี่เขาเป็นห่วงรถพี่มากเลยนะครับในขณะที่ช่างเข้าตรวจเช็ครถอยู่นั้นเห็นแฟนพี่นี่เขาขอเข้าไปดูรถอยู่ใกล้ๆเลยนะครับคงเป็นห่วงรถมากนะครับพี่ เมื่อพนักงานที่ศูนย์บริการพูดแบบนี้เล่นเอาคุณสุชาติเป็นงงไปเลยทั้งๆที่ขับมาคนเดียว แฟนเฟิร์นที่ไหนกันน้องพี่ขับมาคนเดียวและพี่ก็ยังไม่มีแฟนด้วยอ้าวเหรอครับพี่คงผิดคนนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อจ่ายเงินเสร็จคุณสุชาติก็ขับรถกลับคอนโดมิเนียมตัวเองทันทีเพราะเกือบๆจะ6 โมงเย็นแล้ว พอคุณสุชาตินำรถไปจอดที่จอดรถของคอนโดแล้วก็ลงลิฟต์มาที่ชั้นล่างเพื่อทำเรื่องขอสติกเกอร์จอดรถกับแผนกนิติบุคคลของคอนโด ในระหว่างที่คุณสุชาติกำลังนั่งรอทำเรื่องอยู่นั้น ลุงสมรปภ.คอนโดที่รู้จักคุณสุชาติก็เดินเข้ามาที่ออฟฟิศของฝ่ายนิติบุคคลของคอนโดพอดีเพราะแกต้องมาลงเวลาก่อนออกเวรอ้าวคุณสุชาติมาทำอะไรที่นี่ล่ะครับเมื่อครู่เพิ่งเห็นขับรถมาจอดที่คอนโดออกรถใหม่หรือครับเพราะเมื่อครู่ตอนที่ผมเข้าเวรอยู่ป้อมยามรับรถนะว่าจะถามอยู่แต่ก็มีรถต่อท้ายอีกหลายคันเลยไม่ได้ถามนะครับใช่ครับลุงผมเพิ่งไปซื้อมาแต่ไม่ใช่รถใหม่หรอกนะครับเป็นรถมือสองเลยจะมาทำเรื่องขอสติกเกอร์ที่จอดรถกับทางฝ่ายนิติบุคคลเขานะครับผมโอ้โหผมนึกว่าเป็นรถใหม่เพราะเห็นสภาพยังสวยมากเหมือนรถใหม่เลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับลุงสม ว่าแต่คุณสุชาตินี่ไม่เบาเลยนะครับออกรถใหม่ปุ๊บก็มีสาวสวยนั่งเคียงข้างมาด้วยเลยนะครับไม่เบาเลยจริงๆนะเนี่ย <laughs> คำพูดของลุงสมเล่นเอาคุณสุชาติถึงกับงงไปเลยและรีบตอบลุงสมไปว่าสาวสวยที่ไหนกันล่ะครับลุงผมขับมาคนเดียวนะครับ ไม่เอาไม่เอานะครับคุณสุชาติไม่ต้องเขินผมหรอกครับผู้ชายหนุ่มหน้าตาดีพอมีงานมีรถมีบ้านแล้ว ผู้หญิงที่ไหนเขาก็อยากฝากเนื้อฝากตัวเป็นคู่ครองทั้งนั้นล่ะครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับผมขอไปลงเวลาก่อนมันค่ำแล้วเดี๋ยวก็ต้องรีบกลับบ้านเมียผมมันคอยจะกินข้าวเย็นด้วยกันอยู่ที่บ้านนะครับ พูดแล้วลุงสมก็รีบเข้าไปด้านในออฟฟิศของฝ่ายนิติบุคคลทันทีเล่นเอาคุณสุชาติถึงกับงงกับคำพูดของแกเลย แต่ในตอนนั้นคุณสุชาติไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าลุงสมรปภ.คงแซวเล่นๆมากกว่าเพราะแกเห็นว่าเมื่อมีรถแล้วก็น่าที่จะมีสาวๆมานั่งด้วยได้แล้วคุณสุชาติอายุ30ปีมีคอนโดแล้วก็มีรถแล้วทำงานด้านไอทีให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งส่วนเรื่องแฟนนั้นคุณสุชาติก็เคยมีตั้งแต่ตอนเรียนจบใหม่ๆคบกันได้ 2-3 ปีก็ต้องเลิกกันและการเลิกกันในครั้งนั้นทำให้คุณสุชาติเข็ดขยาดกับการมีแฟนไปเลย วันหนึ่งข่าวประกาศจากสคบ.ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผ่อนคลายให้ผู้คนสามารถไปเที่ยวตามผับต่างๆได้แล้วหลังจากที่ถูกปิดมาหลายเดือน คืนวันศุกร์หลังจากเลิกงานอัตพลชื่อเล่นว่าพล เพื่อนที่ทำงานรุ่นเดียวกันกับคุณสุชาติก็มาชวน
ชาติเขาประกาศให้ผับต่างๆสามารถเปิดให้บริการแล้วนะโว้ยวันนี้วันศุกร์เย็นนี้เราน่าจะไปนั่งดื่มอะไรกันสักหน่อยดีไหมเราไม่ได้สนุกกันมานานแล้วนะเพื่อนตั้งแต่เขาปิดมานี่เรารู้สึกเหมือนมันจะลงแดงแล้วนะเพื่อนนะ
เวอร์ไปแล้วมั้งไอ้พลพูดไปได้ว่าถึงกับจะลงแดงแล้วอะไรจะขนาดนั้นวะ
ก็จริงๆนะเพื่อนคืนรัฐบาลไม่ยอมเปิดผับหรือว่าร้านเหล้าอีกสัก15วันนี่เราคงจะลงแดงตายแน่ๆเลยว่ะคิดถึงเพลงเพราะๆเหล้าอร่อยๆพูดแล้วมันเปรี้ยวปากขึ้นมาทันทีเลยว่ะเพื่อน เมื่อไหร่จะถึงเวลาเลิกงานวะเนี่ยและอีกอย่างเพื่อนออกรถใหม่ด้วยก็น่าจะถือโอกาสไปฉลองรถกันหน่อยนะเราว่า
รถมือสองโว้ยไอชาติไม่ใช่รถใหม่ รถใหม่ข้าไม่มีปัญญาซื้อหรอก
เออนะรถมือสองของคนอื่นแต่มันใหม่สำหรับเราก็ไม่เห็นเป็นไรนี่นาตกลงหลังเลิกงานวันนี้เราไปฉลองกันนะเพื่อนนะเราขอนั่งรถเพื่อนหน่อยดูซิว่ามันจะนุ่มน่านั่งขนาดไหนน่ะ
หลังเลิกงานสองหนุ่มก็ขับรถออกจากออฟฟิศเพื่อตรงไปยังย่านดังแต่วันนี้เย็นวันศุกร์รถในกรุงเทพติดหนักมาก
โธ่เอ้ยมันจะติดอะไรกันนักกันหนาวันนี้ออกจากออฟฟิศมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ไปถึงไหนกันเลยชีวิตหนอชีวิตเราอยากจะดื่มเหล้าใจจะขาดอยู่แล้ว
ใจเย็นๆสิว่าไอ้พลก็มันเย็นวันศุกร์ก็เป็นอย่างนี้แหละยิ่งผู้คนเขาเพิ่งได้ออกจากบ้านไปทานอาหารตามร้านต่างๆได้ เย็นวันศุกร์เขาก็คงนัดเพื่อนๆไปทานข้าวไปพบปะสังสรรค์เหมือนกับเรานี่แหละไม่ใช่แค่เราสองคนที่คิดแบบนี้คนอื่นๆเขาก็คิดเหมือนกัน
เราก็รู้เพื่อนแต่มันอดที่จะบ่นไม่ได้นะ ว่าแต่รถเพื่อนนี่สภาพมันโอเคมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถมือสองก็ตามเถอะเรานั่งมาเนี่ยรู้สึกว่าเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างนี่มันนิ่งดีจริงๆอย่างกับรถใหม่เลยเพื่อนชาตินี้เลือกรถได้ดีจริงๆตาถึงมากๆเลยนะเพื่อน
ตอนแรกที่เปิดเข้าไปดูในเว็บไซต์รถมือสองพอเห็นเข้าก็ชอบเลยแหละยิ่งไปดูตัวจริงที่ร้านนี่ยิ่งถูกใจไปกันใหญ่สภาพดีมากเจ้าของเดิมเขาใช้แบบดูแลรักษามากและจากที่ดูในเอกสารรถนะเจ้าของเดิมนี้เป็นผู้หญิงด้วยประกอบกับได้รับส่วนลดอีกเยอะข้าก็เลยตัดสินใจซื้อทันทีเลยสองหนุ่มนั่งคุยกันในรถในระหว่างรถติดอยู่ๆพลก็ได้กลิ่นควันไฟเข้ามาในห้องโดยสารของรถ
เอ๊ะมันกลิ่นอะไรวะเพื่อนชาติมันมีกลิ่นเหมือนกับควันไฟ เรานั่งมาตั้งนานก็ไม่เห็นมีกลิ่นอะไรนะกลิ่นมันเพิ่งมาเมื่อสักพักนี่เองนะเพื่อนชาติได้กลิ่นเหมือนเราไหม
นั่นน่ะสิข้าก็ได้กลิ่นเหมือนกันว่าพล มันเป็นกลิ่นเหมือนกับ เตาถ่านน่ะมันไม่ใช่กลิ่นจากควันรถด้านนอกเข้ามานะเองว่าไหมพล
เออใช่มันเป็นกลิ่นของเตาถ่านจริงๆด้วยหรือว่ามันจะเป็นกลิ่นควันไฟของร้านแม่ค้าส้มตำไก่ย่างข้างทางแถวๆนี้วะ
เออนะก็คงเป็นไปได้นะเพื่อน สองหนุ่มไปถึงผับชื่อดังก็นั่งฟังเพลงสั่งเหล้าพร้อมกับกับแกล้มมานั่งกินกันอย่างมีความสุขเพราะนานหลายเดือนแล้วที่ทั้งสองหนุ่มไม่ได้มีโอกาสแบบนี้หลังจากที่สคบ.ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เขาสั่งปิดร้านเหล้าผับบาร์ต่างๆมาเป็นเวลากว่า 4 เดือน
ชาติเพื่อนรัก เราว่าคืนนี้มันยังอีกยาวไกลนะเพื่อน เราน่าจะไปต่อกันที่อาบอบนวดแถวแถวรัชดา ที่ที่เราเคยกันไปหน่อยไหมเพื่อนป่านนี้น้องๆที่อยู่ในตู้กระจกเนี่ยเขาคงจะเหงามาหลายเดือนเหมือนกับเราเหมือนกันแหละเราว่า เราจะไม่ไปคลายเหงาให้กับน้องๆเขาหน่อยหรือว่าชาติเพื่อนรักเป็นการได้บุญนะเพื่อนช่วยให้น้องเขาคลายเหงานะ
เออดีเหมือนกันว่ะพล ไอเดียเจ๋งเป็นบ้าเลยว่ะงั้นเราเรียกพนักงานมาเช็คบิลก่อนดีกว่าว่ะมา
ได้เลยเพื่อน น้องน้องมาเช็คบิลตัวพี่ด่วนเลยจ้าพี่มีภารกิจด่วนเพื่อมวลมนุษยชาติเลยนะจ้า
ภารกิจเรามันสำคัญที่สุดเพื่อน <laughs> เดี๋ยวอันนี้ข้าจ่ายเองกันแล้วกันนะเพื่อนพลส่วนภารกิจคลายเหงาให้น้องๆที่ตู้กระจกเนี่ยเป็นของเองกันแล้วกันนะ
<laughs> ยินดียินดีเลยเพื่อน นานๆทีได้ช่วยให้คนคลายเหงาเนี่ยภารกิจนี้เราคงได้บุญโขเลยว่ะเพื่อน
สองหนุ่มหลังจากออกจากผับก็ขับรถมุ่งไปที่ย่านรัชดาภิเษกสถานที่กลุ่มผู้ชายขี้เมื่อยทั้งหลายรู้จักกันเป็นอย่างดีในระหว่างนั่งรถอยู่นั้นสองหนุ่มก็ต้องแปลกใจอีก
เอ๊ะทำไมนะในรถมันยังมีกลิ่นควันไฟอยู่เลยนะเพื่อน
นั่นน่ะสิเดี๋ยวลองเปิดกระจกดูหน่อยแล้วว่าข้างนอกมันมีกลิ่นแบบนี้ไหมเนี่ย ว่าแล้วคุณสุชาติก็กดกระจกด้านคนขับลงจนสุดแม้ว่าตอนนี้จะเลยเที่ยงคืนไปแล้วแต่รถด้านนอกก็ยังมีปริมาณหนาแน่นเสียงเครื่องยนต์ดังอื้ออึงสักพักคุณสุชาติก็กดกระจกขึ้น ด้านนอกไม่ได้กลิ่นควันเลยนะ มีแต่กลิ่นควันจากท่อไอเสียรถยนต์เท่านั้นเอ๊ะมันแปลกจริงๆเลยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิกลิ่นมันมาจากไหนนะ
ในระหว่างที่พูดหนุ่มพลเลยเอี้ยวตัวมองไปที่ด้านหลังของรถเพื่อช่วยหาที่มาของกลิ่นควันไฟ ในมุมมืดๆที่เบาะหลังฝั่งตรงข้ามกับหนุ่มพลปรากฏว่าเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งชิดประตูอยู่ด้านหลังของคุณสุชาติแม้จะมืดแต่ก็ดูออกว่าเป็นร่างของผู้หญิงแน่นอน
เฮ้ยไอชาติเบาะหลังรถทำไมมีผู้หญิงนั่งมาด้วยวะเธอขึ้นมาตอนไหนเนี่ย
ผู้หญิงที่ไหนวะไอ้พล
นั่นไงไอชาติที่เบาะด้านหลังของเองนั่นไง
คุณสุชาติแหงนหน้าขึ้นมองกระจกส่องหลังทันที ไหนวะไอ้พลข้าไม่เห็นมีใครเลยนี่เอ็งนี่เมาแล้วตาลายไปกันใหญ่แล้วหรือว่าเอ็งคิดถึงน้องๆในตู้กระจกที่อาบอบนวดมากไปวะใจเย็นๆนะเพื่อนอีกไม่เกิน10 นาทีก็ได้เจอน้องๆเขาแล้ว ว่าแล้วหนุ่มพลก็หันไปดูที่เบาะหลังที่เดิมอีกครั้งก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นแล้ว
อ้าวเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะเมื่อครู่นี้เราก็เห็นมีผู้หญิงมานั่งที่เบาะด้านหลังนี้จริงๆเลยนะเพื่อนหรือว่าเราตาฝาดเพราะคิดถึงน้องๆในตู้กระจกตามที่เพื่อนว่ามากไปวะเนี่ย <laughs> พูดถึงน้องๆแล้วใจของเรามันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยว่ะเพื่อนอยากจะช่วยคลายความเหงาให้น้องๆเขาเต็มทีแล้วล่ะเพื่อน <laughs>
ว่าแล้วทั้งสองหนุ่มก็ไม่เอะใจอะไรคิดแต่ว่าตัวเองตาลายตาฝาดไปเท่านั้น ทั้งสองหนุ่มจอดรถไว้ที่ลานจอดรถของอาบอบนวดย่านรัชดาและก็ขึ้นไปผ่อนคลายด้านบนจนครบ2 ชั่วโมงแล้วก็กลับลงมาที่รถเวลาในขณะนี้ ตี 3 เศษ
เบาเนื้อเบาตัวเป็นที่สุดเลยว่าชาติน้องเขาน่ารักและช่างเอาอกเอาใจจริงๆทำเอาจนเรานี่แทบหัวใจวายจริงๆเลยว่ะเพื่อน
ใช่เพื่อนแม่เจ้าเอ้ยผู้หญิงอะไรน่ารักน่าชังจริงๆบางทีข้าก็สงสัยเลยว่าน้องเขาหน้าตาดีอย่างนี้ทำไมถึงมาทำงานแบบนี้วะ
ก็เงินไงล่ะเพื่อนเงินน่ะมันซื้อได้ทุกอย่างแหละขว้างใส่หญ้าหญ้าตายขว้างใส่ควายควายล้มขว้างใส่สาวเสื้อผ้านี้หลุดหมดเลยแหละเพื่อน <laughs>
บ้าไปกันใหญ่แล้วไอ้พร เงินน่ะมันซื้อได้เฉพาะบางคนเท่านั้นแหละผู้หญิงดีๆเขาก็มีความจำเป็นที่ต้องทำงานแบบนี้ก็มีเงินที่ได้เขาก็นำไปจุนเจือครอบครัวที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะว่าไหม
เราก็พูดเล่นๆไปเท่านั้นแหละเพื่อนก็คนมันสบายใจนะเบาตัวเบาใจอย่างนี้แหละ <laughs> กลับบ้านเราดีกว่าว่ะเพื่อน คืนนี้เราขอนอนคอนโดของเพื่อนนะสายๆค่อยกลับบ้านนะคนโสดก็ดีอย่างนี้ล่ะพวกเราไม่มีใครมาเป็นเจ้าชีวิตนะว่าไหม
ตามใจเองเถอะพลไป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 ขึ้นรถกันมันดึกมากแล้วง่วงนอนเต็มทีแล้วนะเพื่อน ทั้งสองขึ้นรถแล้วขับมุ่งหน้ากลับคอนโดของคุณสุชาติในระหว่างทางทั้งสองก็ยังได้กลิ่นควันไฟขึ้นมาอีก
มันก็ยังมีกลิ่นควันไฟอยู่นะเพื่อนตกลงรถเพื่อนมันใช้พลังงานจากน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าเป็นรถพลังงานไอน้ำกันวะเนี่ยถึงได้มีกลิ่นควันไฟที่เขาใช้ต้มน้ำให้มันเดือดแล้วก็ได้พลังงานไอน้ำมาขับเคลื่อนรถวะเนี่ย
เองก็พูดไปเรื่อยนะไอ้พลเขาว่าอย่าไปสนใจมันดีกว่าตราบใดที่มันพาเราไปนอนที่คอนโดได้ก็แล้วแต่มันจะส่งกลิ่นอะไรมาเถอะข้ารับได้ทั้งนั้นแหละเพราะว่าตอนนี้ข้าง่วงเหลือเกินอ่ะ พอคุณสุชาติพูดจบกลิ่นควันไฟที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้แต่ว่าตอนนี้มันกลับกลายมาเป็นกลิ่นเหม็นเน่ายังกับกลิ่นซากศพอย่างรุนแรงในทันที
เฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ยเมื่อครู่นี้เป็นกลิ่นควันไฟอยู่ดีๆตอนนี้กลับกลายเป็นกลิ่นเหมือนซากศพสิแล้วโอ้ยมันเหม็นมันจะอ้วกแตกแล้ววะเพื่อน
นั่นน่ะสิมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเปิดกระจกดีกว่าเพื่อนอะไรของมันวะอะไรไปตายในท่อแอร์วะเนี่ยโอ้ยแปลกจริงๆ ในระหว่างทางที่จะไปคอนโดของคุณสุชาตินั้นก่อนถึงคอนโดจะต้องขับเข้าซอยเล็กๆที่รถพอวิ่งสวนกันได้ สองข้างทางในซอยด้านหนึ่งจะเป็นป่าหญ้ากกขึ้นรกอีกฝั่งจะเป็นโรงงานร้างมีต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่ขึ้นหนาแน่น จะถือว่าเปลี่ยวไหมก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เปลี่ยวอยู่เหมือนกันแม้ว่าจะเป็นระยะทางที่ไม่ไกลมากนักจากถนนใหญ่ถึงคอนโดโดยมีระยะทางเพียง150 เมตรก็ตาม ยิ่งบรรยากาศในช่วงกลางดึกสงัดแบบนี้แม้จะมีแสงไฟสว่างที่ติดอยู่ทุกๆต้นของเสาไฟฟ้าตลอดซอยแต่ก็น่ากลัวอยู่ดี ทั้งสองคนขับรถเลี้ยวเข้ามาถึงซอยนี้กลิ่นเหม็นในรถยังคงเหม็นตลบอบอวนทำให้ทั้งสองยังคงเปิดกระจกด้านข้างของรถมาตลอดทาง
สรุปแล้วรถของเองมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไอ้น้ำแล้วล่ะเพื่อน มันคงจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานของขี้มากกว่านะมันถึงได้เหม็นตลบอบอวนแบบนี้
ในขณะที่คุณสุชาติได้ขับรถมาถึงกลางซอยทางเข้าคอนโด อยู่ๆก็มีแสงเรืองๆคล้ายแสงเทียนเกิดขึ้นที่เบาะนั่งด้านหลังรถขึ้นมาทันทีทั้งสองคนต่างก็มองกลับไปที่เบาะหลังพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมายเพียงแต่ว่าหนุ่มพลต้องใช้วิธีเอี้ยวตัวหันหลังกลับไปมองคุณสุชาติมองผ่านทางกระจกมองหลังเพราะกำลังทำหน้าที่เป็นคนขับอยู่ภาพที่ทั้งสองเห็นแสงเรืองๆรอบตัวนั้นเป็นผู้หญิงหน้าตาดีผมยาวสลวยสักพักหน้าตาที่ว่าสวยในตอนแรกก็ค่อยๆขึ้นอืด จากผิวขาวกลายเป็นผิวคล้ำลูกตาทั้งสองข้างเหลือกถลนผิวแก้มค่อยๆตึงขึ้นสักพักดูเหมือนผิวหนังไม่สามารถที่จะขยายตัวได้อีกต่อไปแล้วจึงปริแตกเลือดและน้ำหนองไหลทะลักออกมาจากรอยปริแตกนั้น ถึงตอนนี้คุณสุชาติทนดูไม่ไหวแล้วจริงๆจึงได้เหยียบเบรกอย่างแรงทำให้รถหยุดกระทันหันหนุ่มพลที่นั่งอยู่เบาะหน้าข้างๆคุณสุชาติกำลังเอี้ยวตัวจ้องมองไปยังเบาะนั่งหลังรถดูภาพอันน่าสยดสยองอย่างตั้งใจเหมือนว่ากำลังโดนต้องมนให้ดูภาพดังกล่าวอย่างไม่กระพริบตาถึงกับหัวขมำมาด้านหน้าดีที่คาดเข็มขัดนิรภัยไว้ไม่เช่นนั้นคงทำให้หัวฟาดกับคอนโซลรถอย่างแน่นอน และผลของการเบรกรถอย่างกระทันหันนี้นอกจากจะทำให้ร่างของทั้งสองหนุ่มนั้นพุ่งไปข้างหน้าแล้วร่างของผีผู้หญิงที่กำลังแสดงอาการเน่าเฟะอยู่เบาะด้านหลังนั้นก็เสียหลักพุ่งมาตรงกลางเบาะหน้าระหว่างที่นั่งของคุณสุชาติและหนุ่มพลพอดีคุณสุชาติได้สติรีบดับเครื่องยนต์กดปุ่มสลักเข็มขัดนิรภัยเปิดประตูวิ่งหนีไปทางคอนโดในทันทีโดยไม่สนใจอะไรแม้กระทั่งรถ หนุ่มพลได้สติช้ากว่าเพราะมีอาการเมากว่าคุณสุชาติก็รีบถอดเข็มขัดนิรภัยและเปิดประตูออกวิ่งตามคุณสุชาติไปเช่นกัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่หลอกช่วยด้วยพี่หลอกช่วยด้วยรอเราด้วยไอ้ชาติรอด้วยรอด้วย
ทั้งสองวิ่งหน้าตั้งไปถึงคอนโดแล้วก็วิ่งต่อขึ้นบันไดจนถึงชั้น 5 ซึ่งเป็นห้องพักของคุณสุชาติเองโดยที่ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย ทั้งสองนั่งตัวสั่นงันงกอยู่ภายในห้องและหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าในเวลาต่อมา เกือบเที่ยงวันของวันต่อมาลุงสมรปภ.ของคอนโดได้ขึ้นมาเคาะห้องของคุณสุชาติ คุณสุชาติครับ คุณสุชาติผมลุงสมรปภ.เองครับทันใดนั้นคุณสุชาติก็เปิดประตูออกมาแต่ยังมีสีหน้าหวาดผวาอะไรสักอย่างคุณสุชาติครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมทำหน้าแปลกๆเหมือนคนตกใจกลัวอะไรมานะครับคือผมโดนผีหลอกมานะครับลุงสม เมื่อคืนนี้เองครับคุณสุชาติได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาให้รปภ.สมได้ฟังทุกอย่างเมื่อลุงสมรปภ.คอนโดได้ฟังแล้วจึงพูดขึ้นว่า มิน่าล่ะครับ ถึงมีคนมาบอกว่า มีคนจอดรถทิ้งเอาไว้กลางซอยทางเข้าคอนโดเราโดยไม่ได้ปิดประตูด้านหน้าทั้งสองฝั่งเลยที่แท้ก็รถของคุณสุชาตินี่เอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณสุชาติไปอาบน้ำอาบท่าให้เสร็จแล้วก็ลงไปหาผมด้านล่างนะครับเราจะไปเอารถด้วยกันผมจะไปเป็นเพื่อนหากคุณสุชาติพอมีเวลาผมจะพาไปหาหลวงปู่ที่ผมเคารพนับถือเพื่อให้ท่านได้ทำพิธีขับไล่ดวงวิญญาณผีร้ายออกจากรถของคุณสุชาติเองเพราะผมออกเวรเที่ยงนี้พอดีนะครับคุณสุชาติรีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงไปหารปภ.สมก็เที่ยงพอดีโดยปล่อยให้หนุ่มพลเพื่อนสนิทคุณสุชาตินอนพักอยู่ที่ห้องต่อ เมื่อทั้งสองได้ไปเอารถแล้ว จึงแวะไปที่เต็นท์รถมือสองที่คุณสุชาติซื้อมา เมื่อถามถึงที่มาของรถคันดังกล่าว กับเฮียเจ้าของเต็นท์จึงได้ความว่า รถคันนี้ได้มีญาติของเจ้าของรถเอามาฝากขาย โดยมีบ้านอยู่ด้านในข้างๆซอยเต็นท์นี่แหละ โดยเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ผู้หญิงเจ้าของรถได้ลาออกจากงานประจำมาเปิดร้านกาแฟเล็กๆ 2 ปีแรกธุรกิจดูท่าจะไปได้ดี แต่พอมาถึงช่วงกลางปี 2562 ที่ผ่านมา เริ่มขายไม่ค่อยดี จึงได้ไปกู้เงินนอกระบบมาปรับปรุงร้านใหม่ ผลปรากฏว่าธุรกิจก็ยิ่งแย่ลงไปอีก เลยขาดการผ่อนส่ง เจ้าหนี้จึงส่งลูกน้องมาตามทวงหนี้ กดดันต่างๆ นานาทำให้เกิดอาการเครียดจัด เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเพิ่งผ่านช่วงฉลองปีใหม่มาได้ 8-9 วัน ญาติๆก็ออกตามหา เพราะคุณผู้หญิงคนนี้ได้หายออกจากบ้านไป ญาติของเธอก็ได้ไปแจ้งความคนหายไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อีก2 วันต่อมา ก็มีคนไปพบรถคันนี้ของเธอ จอดทิ้งไว้แถวชานเมือง และพบว่าเธอได้เสียชีวิตมาหลายวันแล้ว จนร่างขึ้นอืดเน่าเหม็นอยู่ในรถ สาเหตุเกิดจากการฆ่าตัวตาย โดยวิธีรมควันตัวเองจากเตาถ่านอยู่ภายในรถนั่นเอง โดยเฮียเจ้าของเต็นท์รถบอกว่า หากคุณสุชาติฟังแล้วไม่สบายใจ เขาก็ยินดีที่จะคืนเงินให้ครบทุกบาททุกสตางค์ ไม่เป็นไรหรอกคุณสุชาติ ผมมีวิธีที่จะแก้ปัญหานี้ ไม่ต้องคืนรถหรอกครับ หากคุณยังชอบรถรุ่นนี้อยู่ ไปกับผม ผมจะพาไปหาหลวงปู่ของผม ว่าแล้วรปภ.สมก็พาคุณสุชาติไปหาหลวงพ่อที่แกเคารพนับถือ อยู่ที่วัดใกล้บ้านของแกนั่นเอง หลวงปู่ได้ทำพิธีถอดถอนดวงวิญญาณออกจากรถคันดังกล่าว อาตมาได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของโยมผู้หญิงเจ้าของรถ ออกจากรถโยมไปแล้ว เธอตายไปแล้วแต่ยังมีความห่วง ความยึดติดในทรัพย์สินของเธอ เมื่อครั้งที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เมื่ออาตมาได้เทศนาให้เธอได้เห็นถึงทุกภัยของการยึดติด เธอก็เข้าใจและจึงได้ปล่อยวาง ด้วยตัวเธอเอง เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ชอบทำบุญเข้าวัดเป็นประจำ บุญกุศลเหล่านั้น เลยทำให้เธอมองเห็นแสงสว่างได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ดวงวิญญาณของเธอได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว มีโอกาสก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เธอบ้าง แล้วโยมจะโชคดีนะ และต่อไปจะไม่มีอะไรมารบกวนโยมอีกแล้ว หากจะเกิดอุบัติเหตุเพศภัยอันใดขึ้นมา ก็ไม่ใช่เพราะดวงวิญญาณของโยมผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว มันจะเกิดจากการขับขี่เพราะความประมาทของโยมเองนั่นละ ก็จบแล้วนะครับเรื่องรถมือสองสยองขวัญ ผู้ที่จะซื้อรถมือสองเมื่อได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็อย่าไปกังวลอะไรมากนะครับ เพราะจะเกิดเหตุเหมือนอย่างคุณสุชาติเจอนี่มีน้อยมาก สิ่งที่ควรกลัวคือการขับขี่ที่ไม่ระมัดระวังและประมาทมากกว่านะครับ หากฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่อย่าลืมกดแชร์ แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมดีเจนกแสกแควกแควกตอนหน้าพบกันใหม่สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ